ก็วันนี้จะมาแนะนำ home gym ของผมนะครับ ก็คือว่าที่บ้านพอจะมีอุปกรณ์บ้างอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับเมื่อวานแฟนของผมได้ แข่งขันลดไขมันของ Decathlon นะครับ ได้ที่หนึ่งของประเทศแล้วก็ที่หนึ่งของสาขา ก็เลยมี gift voucher บางส่วนมาจาก ทางของ Decathlon ด้วย ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ home gym ของผมก็ห้องอยู่ในห้องเล็กๆนะครับ แต่ว่าเน้นใช้งานได้สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกาย แต่ว่าไม่มีเวลาไปยิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดู เป็นห้องเล็กๆนะครับ อยู่ในบ้าน เมื่อวานนี้ที่บอกว่าได้ gift voucher มาจาก Decathlon ก็มีเจ้า rack นี่นะครับผม rack แล้วก็บาร์เบล แล้วก็ดัมเบลบางส่วนนะครับ ที่เป็น ตายี่ห้อของ Decathlon นะครับ แล้วก็จะมีตาชั่ง มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่เป็นพวกยางยืดทั้งหลาย ก็ในส่วนของ home gym ก็จะสามารถเล่นได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอกไหล่หลัง คือทุกส่วนเลยครับ แล้วก็จะมี เคเบิลนะฮะ เคเบิลซึ่งมาจับกับ พวกเชือกหรือว่า บาร์ได้นะครับผมเอาไว้เล่นหลังนะครับ แล้วก็มีดัมเบลนี่จะเป็นดัมเบลแบบถอดประกอบนะครับ ผมก็จะใส่แผ่นเพจเข้าไปแทน นี่นะฮะ แผ่นเพจเราก็ มีทุกไซส์นะฮะ เกือบทุกน้ำหนักเลยนะครับผม นี่ในส่วนของตาชั่งก็ จะสามารถวัดค่าต่างๆในร่างกายไขมันนะครับ น้ำกล้ามเนื้อนะฮะ ก็ทั่วๆไปแม่นยำไหมก็ บวกลบนิดหน่อยครับ แล้วก็จะมีพรม อ่ะ มีเขาเรียกอะไรนะ เสื่อ เสื่อโยคะ แล้วก็มาปูกันลื่นไว้ อ่า เป็น home gym ที่สามารถเล่นได้ทุกส่วนนะครับผม ก็จะมี ประมาณนี้ครับ home gym ง่ายๆ